ชายชาตรีแห่งท้องทะเลอย่างจินเบอดีตเจ็ดเทพโจรสลัดตัวตึงของกลุ่มหมวกฟางผู้ที่มีความสำคัญสุดๆเลยในศึกเอ็กเฮดครั้งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นความสามารถของเขาในการโจมตีกองทัพเรือนะครับหรือภาวะความเป็นผู้นำนะครับเรียกได้ว่าเป็นตัว rare ตัว limited ของกลุ่มหมวกฟางเลยนะครับได้มาโคตรคุ้มค่าสุดๆเลยล่ะสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาพูดถึงนายท้ายเรือของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนะครับอย่างจินเบนั่นเองลูกเรือคนล่าสัตว์ของกลุ่มหมวกฟางนะครับที่เฮียแกนั้นเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าดีกรีก่อนเข้ากลุ่มหมวกฟางถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับเป็นมนุษย์เงือกนะครับซึ่งปกติแล้วมนุษย์เงือกเนี่ยมันก็เก่งมันก็เทพอยู่แล้วด้วยพละกำลังความสามารถนะครับที่แบบว่าความแข็งแกร่งเนี่ยที่มันเหนือกว่ามนุษย์ปกติและยิ่งอยู่ในน้ำนะครับเหมือนเสือติดปีกเลยเพราะว่าจะมีความรวดเร็วความแข็งแกร่งทวีคูณมากขึ้นไปอีกนะครับจึงทำให้มนุษย์เงือกนั้นจะมีความแข็งแกร่งมากๆและลูกเรือคนล่าสุดของกลุ่มหมวกฟางอย่างจินเบนั้นก็เป็นถึงอดีตเจ็ดเทพโจรสลัดเลยความเก่งความเทพความสามารถของเขานั้นอยู่ในระดับนะครับตัวท็อปของเรื่องเลยด้วยซ้ำนะครับวันนี้เราก็เลยจะมาพูดถึงจินเบกันดีกว่าเพราะหลังจากที่เฮียแกนั้นเข้ากลุ่มหมวกฟางนะครับกลับกลายเป็นว่าบทของเฮียแกนั้นก็น้อยซะเหลือเกินนะครับก็คือมันน้อยเกินกว่าที่พวกเราคาดหวังเอาไว้ทั้งที่จินเบเนี่ยโอ้โหตอนก่อนเข้ามาคือตัวตึงเลยนะคือมาเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อกลุ่มหมวกฟางมากๆเลยแต่ว่าเอาจริงแล้วเนี่ยในศึกครั้งนี้นะครับในศึกเอเคสผมเชื่อว่าจินเบเนี่ยจะได้โชว์พลังความสามารถของตนเองนะครับแบบจัดเต็มแล้วในฐานะอดีตเจ็ดเทพโจรสลัดนะครับผู้ที่คุ้นเคยและกันอยู่กับท้องทะเลวันนี้เราจะมาพูดแบบจัดเต็มเลยสำหรับชายชาตรีแห่งท้องทะเลอย่างจินเบนั้นอดีตเจ็ดเทพโจรสลัดนะครับเรียกได้ว่าชื่อเสียงเรียงนามของเขานั้นอยู่ในระดับที่ไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับก็คิดดูแล้วกันว่าไอตอนที่คิดกับรอรู้ว่าคนระดับจินเบเนี่ยเข้าร่วมกลุ่มหมวกฟางยอมเป็นลูกเรือของกลุ่มหมวกฟางสองคนนั้นถึงกับตะลึงเลยนะครับว่าระดับเจ็ดเทพโจรสลัดเลยเหรอที่ยอมเข้ากลุ่มโจรสลัดนี้นะครับทำให้ดีกรีและกันของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางในตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้แบบว่าเป็นจักรพรรดิเต็มตัวนะมันดูแบบมีราศีออร่าเปล่งปลั่งขึ้นมาในทันทีในเมื่อได้จินเบนะครับมาเป็นลูกเรือของตนเองซึ่งความโหดความเทพและการของจินเบหลักๆเลยนะครับที่เราเห็นได้อย่างแรกเลยก็คือวิชาคาราเต้มนุษย์เงือกของจินเบซึ่งแน่นอนปกติแล้วเนี่ยมนุษย์เงือกเนี่ยก็จะมีวิชาคาราเต้มนุษย์เงือกติดตัวนะครับเหมือนเป็นความสามารถ passive income ละกันที่พวกเขานั้นได้รับได้เรียนมานะครับตั้งแต่สมัยเด็กๆนะครับอีกทั้งจินเบก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่มีทั้งฮาคิเกาะแล้วก็ฮาคิสังเกตขาดเพียงแค่ฮาคิราชันเท่านั้นแต่นะครับไปภาพรวมและการเรื่องพละกำลังในการต่อสู้เราเห็นและจากการที่จินเบนั้นสามารถต่อยนะครับเจ้าฮุสฮูนะครับหนึ่งในหกล่องนภานะครับของกลุ่มโจรสลัดร้อยศูนย์ไคโดลงไปได้นะครับเพียงแค่การโจมตีเดียวเท่านั้นมันเป็นการบ่งบอกได้เลยแหละครับว่าวิชาคาราเต้มนุษย์เงือกนะครับของจินเบเนี่ยมันมีพละกำลังการโจมตีที่สูงมากๆบวกกับฮาคิเกราะของตนเองนะครับสามารถจัดการนะครับเจ้าฮุสฮูไปได้อย่างง่ายดาย มันก็เลยทำให้นะครับโอ้โหยิ่งดีกรีความสามารถของจินเบนั้นเนี่ยมันยิ่งทวีคูณขึ้นไปอีกว่าไอตัวนี้เนี่ยเจ๋งของจริง ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนที่น่าเสียดายเหมือนกันนะโอเคเรารู้ว่าจินเบเทพนะครับแต่ดูเหมือนว่าไอ้บทของจินเบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาควาโนเองหรือเกาะเอเคสในตอนนี้นะครับบทของเฮียแกเนี่ยถือว่าน้อยมากๆเลยนะเมื่อเทียบกับคนอื่นนะครับก็คือแทบไม่ได้มีบทบาทอะไรมากมายก็คือโชว์เก่งโชว์เทพนะครับซึ่งผมไม่ได้หมายความว่าจินเบไม่เทพนะจินเบมันเทพอยู่แล้วแต่มันไม่ได้มีศัตรูหรืออะไรนะครับที่เราได้เห็นแหละครับว่านี่แหละก็คือจินเบแต่จริงๆเนี่ยเราก็เห็นความเทพของจินเบไปก่อนหน้านี้แล้วก่อนที่จะเข้ากลุ่มหมวกฟางอย่างเป็นทางการตอนที่ว่าจินเบนั้นนะครับอยู่ที่โฮเค้กนั่นแหละตอนนั้นนะครับโหเรียกได้ว่าตัวตึงเลยคือเฮียแกจะออกจากกลุ่มบิ๊กมัมนะครับโดยที่ไม่เกรงกลัวบารมีบารมีอะไรของบิ๊กมัมเลยนะครับก็คือพร้อมจะสู้นะครับแล้วก็บิ๊กมัมนั้นไม่สามารถดึงอายุไขนะครับของจินเบได้เป็นเพราะว่าปกติเนี่ยความสามารถของพลังผลปีศาจบิ๊กมัมเนี่ยจะดึงอายุไขของคนคนนั้นได้นะครับก็เทียบเท่ากับความกลัวของคนคนนั้นคือถ้ากลัวบิ๊กมัมมากเท่าไหร่ก็จะถูกดึงนะครับอายุไขไปแต่จินเบนั้นไม่มีความกลัวนี่แหละมันเป็นสิ่งที่บ่งบอกได้อย่างชัดเจนเลยแหละครับว่าจินเบนะครับก็มีทีเด็ดทีขาดเรื่องจิตใจของตนเองและจินเบนั้นก็เป็นคนหนึ่งที่ช่วยเหลือนะครับให้กลุ่มหมวกฟางก็คือลูฟี่นั้นสามารถหนีนะครับจากอาณาจักรบิ๊กมัมไปได้ในท้ายที่สุดเคียแกนั้นก็รอดชีวิตมาได้อีกนะครับคนอะไรเนี่ยมันจะเทพได้มากมายอะไรขนาดนี้อันนี้ยังไม่นับรวมความสามารถนะครับที่เป็นนายท้ายเรือของกลุ่มหมวกฟางในตอนนี้ในการ control เรือเทาซันซันนี่นะครับซึ่งอันนี้เป็นความสำคัญเลยนะเพราะยิ่งมีนายท้ายเรือที่มันเก่งๆนะครับมันทำให้เรือเทาซันซันนี่นั้นก็มีโอกาสที่จะบุกหรือโอกาสที่จะหนีได้นะครับโอ้โหโอกาสมันเยอะมากขึ้นเรื่อยๆและเนี่ยแหละมันจะเป็นบทบาทที่สำคัญของจินเบในภาคนี้แน่นอนเพราะในตอนนี้กลุ่มหมวกฟางถูกล้อมอยู่ใช่ไหมซึ่งภารกิจหลักก็คือหนีการที่กลุ่มหมวกฟางนั้นจะสามารถหนีได้นะครับโอ้โหมันก็ลำบากเหมือนกันเลยนะถึงแม้ในตอนนี้จะมีแผนใช่ไหมที่คือให้หุ่นยนต์เนี่ยไอเวก้าฟอร์สเนี่ยในการแบบว่าปานะครับเรือเทาซันซันนี่ไปแล้วก็แบบว่าให้หนีไปอะ feeling แบบนั้นแต่ถามว่าพอทำจริงๆแล้วเนี่ยถ้าแบบว่าไม่ได้มีนายท้ายเรือเก่งจริงๆในการ control เรือนะครับโอ้โหคงเป็นเรื่องยากและเราจะได้เห็นนะครับความสามารถในการ control เรือขั้นเทพนี่แหละของจินเบในการพากลุ่มหมวกฟางหนีนะครับอันนี้แหละเป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะได้เห็นแน่นอนกับบทบาทที่สำคัญของเฮียแกในศึกครั้งนี้แล้วก็อีกหนึ่งบทบาทที่สำคัญเลยนะครับก็คือกลุ่มหมวกฟางเนี่ยถูกล้อมด้วยเรือของกองทัพเรือใช่ไหมเรือเนี่ยมาหลายลำมากๆเลยพร้อมกับทหารเรือ สามหมื่น นะครับคือมันเยอะมากๆเลยนะ สามหมื่น คนจึงทำให้นะครับถ้าหากจินเบนั้นเนี่ยที่มีความแข็งแกร่งและกันในการต่อสู้ในน้ำนะครับนี่แหละเป็นส่วนสำคัญมากๆเพราะยิ่งจินเบนั้นนะครับจัดการเรือพวกนี้ได้มากเท่าไหร่สร้างความปั่นป่วนนะครับด้วยความสามารถของตนเองไม่ว่าจะใช้ท่าต่างๆคาราเต้มนุษย์เงือกใต้น้ำนะครับเพื่อเกิดแรงกระเพื่อมนะครับให้เหมือนกับว่าใต้น้ำนั้นเนี่ยเกิดการโจมตีมากมายหรือจินเบไปโจมตีเรือจากใต้น้ำนะเนี่ยเป็นส่วนสำคัญมากๆเพราะว่าถ้าจินเบยิ่งทำลายนะครับฝั่งทหารเรือหรือฝั่งกองทัพเรือได้มากเท่าใด ยิ่งทำให้ฝั่งนั้นปั่นป่วนมากขึ้นเท่านั้นและทำให้เพิ่มโอกาสการหลบหนีได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นซึ่งช็อตเนี่ยผมอยากจะเห็นเลยนะครับว่าถ้าจินเบได้เจอนะครับกับฝั่งกองทัพเรือที่มันเยอะขนาดนั้นจะเป็นยังไงเพราะผมก็เชื่อว่าฝั่งกองทัพเรือนั้นมันก็ไม่ได้แบบว่ามีแค่เรือมาอย่างเดียวอ่ะมันก็ต้องมีหน่วยต่อต้านใต้น้ำด้วยนะครับอาจจะเป็นมนุษย์เงือกคนอื่นที่เป็นทหารเรือก็ได้มาต่อสู้หรือนะครับเป็นอาวุธแปลกๆแล้วกันนะครับอาวุธของฝั่งทหารเรือนะครับที่จัดการนะครับพวกที่อยู่ใต้น้ำที่คอยจะทำลายเรือนะครับของกองทัพเรือเพราะว่ากองทัพเรือนั้นมันก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าการเดินเรือไปเนี่ยมันมีโอกาสสูงนะครับที่จะเจอพวกมนุษย์งงมนุษย์เงือกนะครับเขาคงมีวิธีจัดการนี่แหละพวกมนุษย์เงือกต่างๆแต่นี่มันระดับจินเบนะครับอยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าการต่อสู้จะยิ่งใหญ่มากแค่ไหนซึ่งถ้าหากเราได้เห็นความสามารถจริงๆของจินเบผมว่าก็จะเป็นศึกครั้งนี้นี่แหละการต่อสู้แบบจัดเต็มนะครับในระดับเจ็ดเทพโจรสลัดนะครับว่าไอระดับเทพๆนั้นเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างเพราะจริงๆเนี่ยสเกลพลังของเจ็ดเทพโจรสลัดในเรื่องวันพีซนั้นค่อนข้างกว้างเลยนะอ่ะอย่างเทพก็แบบเทพๆไปเลยอย่างมีฮอคอย่างนี้นะครับจริงๆเนี่ยเจ็ดเทพยิ่งปัจจุบันนี้มีการ up scale พลังขึ้นไปแล้วนะครับผมว่าจินเบก็เป็นคนหนึ่งที่จะถูก up scale พลังและหลังจากศึกครั้งนี้เราคงได้รู้จริงๆแล้วแหละครับว่าจินเบความสามารถของเขานั้นเทียบเท่านะครับกับซันจิกับโซโลหรือเปล่านะครับในฐานะสองแม่ทัพของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางในตอนนี้หรือจินเบนั้นนะครับจะเก่งในระดับไหนโดยส่วนตัวผมนะผมว่าในท้ายที่สุดแล้วจินเบเนี่ยในหลังศึกครั้งนี้นะครับเราคงได้เห็นความสามารถของเขาแบบจัดเต็มและน่าจะอยู่ระดับเดียวกันกับซันจิแล้วก็โซโลแล้วก็ในช่วงท้ายๆเนี่ยเดี๋ยวไอ้สองคนนั้นเดี๋ยวมันก็ตีฉีกออกไปเองในฐานะที่แบบว่าเออเป็นตัวตึงนะครับตัว top top ของเรื่องนะครับแต่เราก็ได้เห็นแล้วครับว่าจินเบนั้นจะเก่งจะเทพมากแค่ไหนนะครับเพราะจริงๆนะการมีจินเบอยู่ในกลุ่มหมวกฟางในตอนเนี้ยมันเพิ่มดีกรีของกลุ่มหมวกฟางไปเยอะจริงๆไม่ว่าจะเป็นความสามารถหรือแม้กระทั่งนะครับความเป็นผู้นำของจินเบจินเบเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเฮียแกเคยเป็นอดีตกัปตันเรือมาก่อนใช่ไหมของกลุ่มโจรสลัดไทโยซึ่งไอ้จริงๆไอ้ตอนนั้นเนี่ยเฮียแกก็มีความสามารถอะไรต่างๆเรื่องความแข็งแกร่งความชักนำคนความเป็นผู้นำนะครับหรือการวางแผนต่างๆคือจินเบครบเครื่องมากๆแถมอายุในกลุ่มหมวกฟางเนี่ยจินเบนะครับถ้าตัดบลุกออกไปนะก็คือเฮียแกก็เยอะจริงๆประสบการณ์ก็เยอะจริงๆจึงทำให้จินเบนั้นมีส่วนสำคัญแน่นอนในทุกสิ่ง all around นะครับการที่กลุ่มหมวกฟางได้จินเบมานั้นผมบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่โคตรประเสริฐเลยคือโคตรคุ้มค่าเลยได้จินเบมานะครับทำได้ทุกสิ่งทุกอย่าง everything jingle bell นะครับจินเบนั้นทำได้ทุกสิ่งของจริงนะครับก็แน่อย่างที่ทุกคนนั้นเคยพูดแหละครับว่าได้จินเบมานั้นนะครับกลุ่มหมวกฟางนั้นแข็งแกร่งขึ้นเยอะเลยและเผลอๆการที่กลุ่มหมวกฟางนั้นได้กลายเป็นกลุ่มจักรพรรดิเนี่ยก็เพราะว่ามีจินเบเข้ามาในกลุ่มด้วยมันยิ่งเพิ่มราศีละกันให้กลุ่มโจรสลัดนี้นะครับในสายตาชาวโลกมากยิ่งขึ้นและทุกคนคิดว่าไงกันบ้างคิดว่าจินเบนั้นแข็งแกร่งนะครับระดับที่ทุกคนอวยจริงๆหรือเปล่าหรือก็เป็นเพียงแค่มนุษย์เงือกคนหนึ่งที่เก่งระดับหนึ่งนะครับก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาและการเข้ามาของจินเบของกลุ่มหมวกฟางทุกคนชื่นชอบหรือไม่นะครับแล้วก็คาดหวังอะไรมากที่สุดก็คอมเมนต์มาด้วยเช่นกันอยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าแต่ละคนนั้นมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ